อาลี <laughs> หนึ่งตัวครับผมนี่ครับมันโอ้มานด้วยตรงนี้
ดีใจไปเถอะทีเนี้ย
ดีใจแล้วครับ
เงียบมาก
ส่วนมะขามนะครับผม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> หมานอีกแล้วครับผม นี่นะครับผม ฮะเที่ยง
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วเนาะ อีก EP ที่2ครับมื้อนี้
ครับผม
ลองเบิ่งกันว่าเขาสิได้หรือบ่ได้ไม้เก่าพี่น้องไม้เก่า เอาอย่ารอซ่าเนาะใส่เลยดีกว่า
พอดีฝนตกนะครับน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งนะ
จักได้บ่ได้พี่น้อง
ครับลองเบิ่งครับผม
ลองบ่
มารุ่นกันมือเศร้าไปแล้วครับผม
มื้อนี้เฮาก็ใส่ได้พี่น้อง
แต่นี่ก็ พันเทียงกำลังหา
อันนี้บริเวณว่าอย่างไดเนี่ย ใส่ไว้ กันเขาเจ้าไม่เห็นมันแปลนพวก <laughs> ยังมันเหี้ยพี่น้อง ใส่ไว้ครับใส่ไว้ อันนี้คือสิกัน กบโดดเนาะ
นี่ทำอย่างสวยเลยครับ
กันหนึ่งกันมันปีนบอกความนะ กันกบปีนออกครับเอาไปเบิ่งไม้ที่ซองเลยเนาะ
อันนี้ป้าอันนี้ก่อนเนาะ
ปั๊บนี่ครับ มะขามเขาเจ้าได้อย่าหลักกินเด้อ
ส่วนมะขามหวานเขานะครับ มีเจ้าของเด้อ เป็นอยู่เฮ้ยเที่ย นี่พันเทพใส่ล้างที่อะไรครับ
หลังที่ซองครับ
ล้างที่สองใส่
หน้านี่ครับ
นี่ด้วยครับผมมานั่ง เมื่อกี้เด็กก็ใส่ไปนี่แหละครับผม
แม่น ใส่เลย
โปรแมนอะไรที่นั่งเลย ของข้าจะถ่ายคลิปเจองูเขียวด้วยเฮ้ย ฮัลโหลครับพี่น้องพระเที่ยงเขาเจอยังเฮ้ยมาใส่โป๊กกบ
นี่เห็ดโปไก่กับเราออกครับพี่น้อง
เห็ดโปกไก่ครับกำลังออกพี่น้อง
โอ้คักๆเลย
เอ้ยคักเถอะวะ เดี๋ยวเด้อเที่ยงหักบกเก็บได้มาใส่อันนั้นเอาหมดกินละ นี่เด้อครับผมโอ้โหพี่น้องผมปาด ปาดพี่น้องพี่ปาด โอ้ ปาดเห็ดปวกไก่เด้อนี่ยังไม่ได้เปื่อยเลยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ นี่ เดี๋ยวเรา เอาลูกซ้ำ อูแม่มาเลยเด้อนี่ครับ ว้าวฮัลโหลครับพี่น้องเจอเห็ดปวกไก่กับพันเที่ยงวันนี้มาใส่ปวกกอบโอ้ยน้องบ่ได้เอาอันมาใส่บ่ได้เอาเด้อครับผมเห็นก็เอาไว้ครับพุละพี่หน้าเขามาเอามันครับผมอันนี้ดอกหนึ่งนะอันนี้ดอกหนึ่งนะครับดอกหนึ่งนี่ยังไม่ได้เปิดได้นี่นี่ นี่ รอนี่ผู้อีกครับโอ้ยุงกัดอีก อันลังเกิด อยู่ผู้อีกครับกำลังเกิดโอ้ มานแทะมือนี่ ฮัลโหลสวัสดีครับเฮากลับมายามกบครับเที่ยง
แค่นี้เปียกไม่รุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ตื่นแต่เช้าเนาะตื่นแต่เช้าก็แล้ว ตื่นนี่ครับได้หนึ่งตัว
ได้เลยครับตัวนึง
ว่าสิตื่นก่อนไก่คันกับท่านไก่เช้าครับพี่น้อง
คนคันก่อนมั้
คนตื่นไก่ตื่นก่อนคน รู้เมื่อเอาแจ้งแล้วบ่นี่พอนะ เราสิตื่นก่อนไก่นะครับ
ทีนี้ครับ กบป่าครับ
กบป่าครับ บ่มี
นี่ครับกบป่าถืออีกแล้วด้วยครับอันนี้ก็ได้ หวานหวาน
มัน ว่าใส่สุดพานอยู่ตื่นเช้ามันบ่ได้ใส่สุดแบบนี้มาเลย
<laughs> เอาละแม่นี่
เฮ้ย
นี่นี่ นี่ดีนี่ เอากบบ่อนะติงตึกโลนะ
เฮ้ย
กำลังมายามครับ เขาป่าเขาดงไปเด้อครับผม
โอ้น้ำแห้งเลยเฮ้ย
โอ้น้ำแห้งบ่ เอาอีกแล้วหมองเก่านี้น้ำแห้งตลอด
ปลาตายมาเนี่ย
น้ำแห้งเหรอ ปลาตายอีโอ้ น้ำมันแห้งเนาะแถวนี้เนาะ
คือแห้งเร็วแท้เอาลงเผื่อเลย
โอ้ตัวนี้ถือเฮ้ย
ดังก็คือดัง
ถือกิน ถือกินวะ พระเทกำลังยุ่นขับเอานะครับใส่ในป่าแล้วผมไม่ได้ลง
โอ้ กบหัวเอ้ย
ฮะ
กบมันดังเข้าตัวนี้ โอ้ มันอยู่กับเขาสปอหันแตกทั้งอยู่นี่
โอ้มันพี่ยุ่นเข่าเนาะนะ
มันอยู่ในกลางอันนี้พอดีนี่มันอยู่ในนี้
เอาอีเรากบเข่าบ่เป็นอันนี้ ปลาออกแล้วบ่
อย่างเลยเว้ย
คุยอย่างเลยโอเคบ่ได้เลยครับสองลังนี่
โอ้ผมมันหยุ่นครับ
เป็นไงครับพันเที่ยง โอ้ได้ครับหนึ่งตัวส่วนมะขามเราโอ้มันเหมือนเดิมเอาไปต่อไปเลยครับ
พอเบิกดังมาเด้
ปวดหัว
เขาเบิกดังมัน ตัวนี้ก็มีดังเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็มีร่างนะครับพันเที่ยงบอก
มีดังนะจึงใส่ถ้าผมมีดังผมใส่นะ
เฮ้ยสองตัวสามวะโอ้สามตัว
สาม
พี่น้อง
เอ้สาม
สามเอา อย่างหวานเลยครับมีด่างของแท้ โอ้โดดตึ้ง
เพราะเขาต้องบึงหาดังมันเนาะ
ตัวใหญ่น้ำ
บ่อยากใส่มั่วนะ
แม่นครับ ผมอยากใส่หมวกถ้ามีด่างนี่คือชัวร์ๆเลยครับผม
นั่น
สามตัว
เอาตัวพันโป บ่มั่นใจได้ครับตัวนี้
เฮ้ยได้ครับตัวดึงครับโอ้โหนี่
ตัว
<laughs> อันนี้ผมมีดังนะครับแต่ลองเบิ่งเนาะ
ผมไม่ได้ ลองเบิ่ง
เป็นไงตัวนี้ อันเที่ยง
สี่
น้ำแห้ง
เหมือนเดิมครับ
เฮ้ย มาอีกแล้วเด้อตัวนี้ก็ <laughs> บอกเขา3เขา4เฮาเบิ่งได้บ่
นี่ครับตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับ ต่อเลยครับพี่น้อง
เฮ็ด ให้ออกลายมาเลย
ฮานออกอะไรล่ะ เฮ็ดครับผมโอ้เฮงหลายทางใต้ก็มีบัดนี้ เฮ้ย
โอ้โหไปแล้วปุ๊บ
ใส่แล้วใส่แล้ว คือบอกเข้ารอบเนาะ
เราเปรียบนี่ฮะ น่าจะมีรุ่นนะพี่น้อง
มีนะฮะ หนึ่งตัวโอ้ยมันครับผมหนึ่งตัว
เดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน
เอาไปใส่บนหาหลังนึง
เลือกว่าคือใส่
ได้บอพันเที่ยงตัวนะ
มันเปียกนะ
มันเปียกก็ต้องได้ละเฮ้ย กี่ตัวครับ
ตัวครับใหญ่มากเลย
หนึ่งตัว ตัวใหญ่ครับ นี่
เอ้เอ้ เอ้ เอ้
<laughs> เราตำออกแล้วอะไรคุบอีกเด้อ
กูบ่ได้แล้วเขาอยู่ในน้ำเลย
นี่ครับ ใส่ในเมืองนะครับตัวนี้ พันเที่ยงบอกว่า มีหอยตีน ใส่พันเที่ยงเมืองดูค่ะ เฮ้ยถือด้วย เฮ้ย ตัวนึงครับผมนี่ครับผมกำลังเอายามาเนาะพันเที่ยงเนาะ
อย่ามาละ
อันนี้ก็ฉีด เซ็กกบนะครับจังโต
สามตัว
อันนี้สามตัว โอ้ อันนี้ล้างพันเที่ยงบอกผมไปใส่ด้วยครับตัวนี้กับมาเนาะเขาอยู่
อันหนึ่งตัว
หนึ่งตัวเอา
ปลาเข่งเนาะปลาเข่ง นี่ก็หนึ่งตัวนะครับ
หนึ่งตัวครับ
ลงที่
เก็บซะนั่นเลยลูกไปเข่ง
ตัวนี้สองตัวนะครับ
ตัวนี้สองตัว
ไปละ นี่นะครับ
หนึ่งตัว อันนี้ก็หนึ่งตัวกบป่ากบหน้า
เล่ เล่เล่เล่ เออ นี่นะครับ
หนึ่งตัว
นี่ลูก อ่ะปลาเข่ง จับเอา
ไปเทเลย
นี่ก็
หนึ่งตัว
ลองแรกคุณบอกกันนะเนาะ
บอยอย่าไปเฮ็ดเสียเวลา
สามตั
สามตัว
ว
เด่นนี่นอนอยู่ไอ้กล้องไอ้หยัง หัวบุญพร้อม กระเป๋าขวาเอาลงมาอยู่บ่วะ หนึ่งตัว
นี่นะครับ
เออ
อันนั้น
<laughs>
พ่อปอเห็นไหมมันแกะไม่ออกนะ
จะได้ตัวมันถือ
เออเดี๋ยวให้ตาเก่งทำให้
เอามานี่บ่เนี่ย
เออกำลังเทอยู่
มันนี่
ใส่เลาะใส่เนี่ย
หนึ่งตัว
เราใช้นี่แหละ
น่าไอ้ตึง
พวกคุณทำความรัก ป่าโรงเรียน
ป่าโรงเรียน
200สองเฮือนเนี่ยเนาะ เอาถือคู่ลางบ่อยู่นี่
เออหนึ่งตัวเฮ้ยเกือบไป
โอ้ยโอ้
นี่บ่
ฮะ
อันนั้นพอเลย
เดี๋ยวเงินในกระเป๋าคอยดิ
นี่มือถือ
ก็ถือคู่ลางเนาะอันนี้
อันนี้ไม่ถือ หมดแล้วครับผมมาดูกบกันนะครับ โอ้ประมาณหวังโลนี่ครับผม
โลกว่า
ฝากคนติดตามหน่อยพันเที่ยง
ใครสนใจก็ ทักได้นะครับเนอะกบแต่ก็ฝากกดติดตามช่องนะผมด้วยครับพานเที่ยงพานปอหากินมานนะครับเนาะอย่าลืมนะครับโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ใช่เลาะนี่บ่พอ
อืม
เพียงลากตัวเองเนี่ย
เออ